สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ ฟอร์ดขอนแก่นสาชัย สาขามะลิวัลย์ค่ะ วันนี้นะคะมีความพิเศษมาหาลูกค้าอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Ranger WILDTRAK สี่คูณสี่ คันนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ โฟร์ wheel นะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้า เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo เทอร์โบคู่นะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ดีที่สุดนะคะของบรรดา Ranger ทั้งหมดที่เรามีนะ ตอนนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด คันนี้นะคะสีส้มเป็นสีเปิดตัวสี signature เลยค่ะ วันนี้กิฟมาพร้อมกับชุดแต่งเต็มๆรอบคันนะคะ เป็นสไตล์ TJM นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดเลยว่า วันนี้กิฟใส่อะไรบ้าง ลูกค้าเลือกอุปกรณ์ตกแต่งที่ใช้งานได้จริง แล้วก็พรีเมียมที่สุดเป็นที่สุดของการแต่งรถออฟโรดเลยค่ะ ออฟโรดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมาดูกันเลยค่ะ ไป สำหรับ Ranger คันนี้นะคะ ยกทั้งหมด สาม นิ้วนะคะ ยกด้านหน้า ปรับ strut โช้คอัพนะคะ พร้อมกับปีกนกปรับองศา ส่วนข้างหลังใช้ก้อนรอง หนึ่ง นิ้วนะคะ พร้อมกับแหนบแอดนะคะ ยก สาม นิ้วเหมือนกัน โช้คหน้าเป็นของ PROFENDER นะคะ ปรับความนุ่มนวลถึง แปด ระดับ แล้วก็โช้คหลังนะคะ เป็นของ TJM นะคะ รุ่น Pace ปรับความนุ่มนวลได้ แปด ระดับเหมือนกันค่ะลูกค้า กันชนหน้า TJM รุ่น Chatter Bar นะคะ พร้อมกับ winch TJM เก้าพันห้าร้อย ปอนด์ค่ะ มาพร้อมกับไฟนะคะ X-Ray เก้าร้อย Series Light Bar แอล อี ดี นะคะ ลูกค้า โอ้โห ตัวนี้เป็นไฟสปอตไลท์ที่ให้ความสว่างไสวมากๆเลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นออฟโรดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ในส่วนของแม็กกับยางขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สามสิบห้าคูณ สิบสองจุดห้า นะคะ เป็นยางของแอมนะคะ Offset ศูนย์นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กของ Lenso นะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลย เฉพาะล้ออย่างเดียวก็ สาหัสแล้วค่ะ ในส่วนของตัว snorkel นะคะ เป็นตัว snorkel สแตนเลสทำสีของ Powder Coat นะคะ ตัวนี้จะ เชื่อมต่อกับกรองอากาศที่ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ลูกค้านี่สวยงามมากๆเลย บันไดข้างนะคะเป็นของ TJM นะคะ รุ่น Side Step นะคะ พร้อมกับตัวสติกเกอร์ที่เป็นของแบรนด์ TJM เลยนี่ค่ะสแตนเลสแบบนี้เลยค่ะลูกค้า สวยงามมาก ล้อหน้าและล้อหลังนะคะ รับกันมากเลยเป็นขอบ สิบแปด แม็กของเลนโซ่เลยนะคะ ยางนะคะ สามสิบห้าคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด พร้อมยางของแอมนะคะ เป็นดอกก้อน เป็นดอกมัดก้อน เอ็ม ที ค่ะ มาด้านท้ายนะคะ วันนี้นะคะ ด้านท้ายของเรามาพร้อมกับตัวโคมไฟแต่งนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ สวยงาม พร้อมด้วยกันชนท้ายเหล็กนะคะ รุ่น TJM เหมือนกัน เป็นกันชนท้ายเหล็กแบบนี้เลยค่ะ เป็นสแตนเลสนะคะ แล้วก็ครอบคลุมทั้งด้านท้ายเลย เรียกได้ว่าแข็งแรงแล้วก็บึกบึนแล้วก็คงทนมากๆค่ะ ลูกค้าใช้งานได้จริงนะคะสำหรับ Ford ตัวนี้เป็น WILDTRAK เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ เป็น โฟร์ wheel เลยค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Raptor เลยนะคะ วันนี้น้องกิฟยกนะคะ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ใส่ล้อใส่ชุดแต่งเข้าไปพร้อมเปลี่ยนโช้คให้ด้วยโช้คของเราจะเป็นของ PROFENDER นะคะ ลูกค้าไปค่ะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ ลูกค้าขาความพิเศษของเขาก็มีอีกซ่อนอยู่ค่ะ นี่ค่ะด้านล่างนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัวนี้นะคะ เป็นท่อไอเสียของ TJM นะคะ ปลายคาร์บอนนี่เลยค่ะ ให้เสียงนั้นดูดุดันไปด้วยค่ะ รถดุดันแล้วเสียงท่อก็ยังนุ่มลึกสุขุมและก็ดุดันตามรถไปด้วยค่ะลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน รถคันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งที่แบบ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครรู้ราคานะก็ มีน้ำตาร่วงกันบ้างอะค่ะ คือใช้งานได้จริงเป็นของพรีเมียมทุกอย่างทั้งโช้คเอ่ยโช้คของ PROFENDER เอ่ยเป็นชุดกันชนหน้ากันชนท้ายของ TJM เลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจชุดแต่งแนวนี้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาหาน้องกิฟได้น้องกิฟมีคำแนะนำดีๆสำหรับการแต่งรถให้ลูกค้านะคะ ก็น้องกิฟนะคะอยู่ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะ ลูกค้าท่านไหนมาไม่ถูกก็ทัก inbox กันเข้ามาในเพจฟอร์ดขอนแก่น by กิฟได้เลยนะคะ ต้องขอบอกว่าคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่พูดง่ายๆเลยว่าเป็นออฟโรดโดยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะลุยบุกป่าฝ่าดงที่ไหนจะน้ำท่วมนะคะ จะจะจะดินจะโคลนนะคะ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ลุยได้เต็มที่เลยพร้อมเป็น โฟร์ wheel ด้วยเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์เดียวกับ Raptor เลย สองร้อยสิบสาม แรงม้าเลยทีเดียว เป็นเครื่องที่ประหยัด เป็นเครื่องที่ดีที่สุดนะคะของ Ranger ตอนนี้เลย โอ้โห สวยมากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ขอความกรุณานิดนึงนะคะ ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้เซลล์ตัวน้อยๆด้วย เพราะว่ากว่าจะได้มาแต่ละคลิปเนี่ยก็นะคะ ใช้ความอดทนแล้วก็ ตั้งใจทำเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็จะมีรถสวยๆมาแนะนำกันเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดเข้ามาหาน้องกิฟได้ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะ เดี๋ยวคันหน้าเราจะมากับรถสวยๆคันไหนอีกก็ขอให้กดติดตามไว้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากด้วยนะคะ น้องกิฟอยู่ที่ฟอร์ดขอนแก่นสหชัยสาขามะลิวัลย์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ชมรอบรถกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็น้องกิฟก็ขอขอบพระคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ